ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการอัปโหลด Avatar นะครับ แบบง่ายๆนะ ไม่มีอะไร ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องนี่โหลดตัวนี้มาก่อน อันนี้ VRChat Avatar ใช่ไหม เป็น SDK เอาไว้ลง Avatar นะ เอาไว้อัปโหลดอะไรเงี้ย แล้วก็วิธีหา Avatar เราก็มาซื้อในเว็บนี้นะฮะ เว็บ boot.pm แล้วก็หาพวก 3D โมเดลอะไรเงี้ย ก็แบบซื้อมากดตัดบัตรอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็หาเลือกได้นะครับ ก็ดูได้ในนี้มีนะครับ แล้วก็ผมจะลงเป็นตัวนี้เนาะ มันก็จะบอกข้างในว่าใช้อะไรเงี้ย ใช้ shader Unity จังตูนนะฮะ ก็ใช้ตามที่มันบอกเนาะ โอเค อย่างแรกเรามาสร้างอันนี้กันก่อน สร้างโปรเจกต์ กด new ไปเลย ใช้เป็น Unity นะฮะ Unity แล้วก็ต้องเป็นเวอร์ชันนี้ด้วยนะ เวอร์ชันนี้นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นมันอาจจะบั๊กนะ อาจจะสร้างไม่ได้ หรืออาจจะ build ไม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะ test ไป สร้างไป แล้วก็รอนะครับ สร้างเป็น 3D นะครับ รอมัน import ไฟล์นู่นนี่นั่นนะครับ รอไปอาจจะนานนิดนึงนะตรงนี้เนี่ย เพราะว่ามันก็ต้องสร้างนู้นสร้างนี่อะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่มัน import เสร็จแล้วเลยแล้วกัน อ่ะ พอมัน import เสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมา นี่ อันนี้คือเป็นตัวไฟล์ที่ผมเตรียมไว้นะ ก็แบบเปิดเลย คือเวลาเราซื้อพวก Avatar มานี้ใช่ไหม มันก็จะมีไฟล์ Unity Pack ให้ แล้วก็เปิดไปเลยนะฮะ เปิดไปเลย แล้วก็รอมันโหลดนู่นนั่น อีกแป๊บหนึ่ง ไม่แป๊บหรอก นานอยู่ รอไปอะไรฮะ รอไปเรื่อยๆ รอมันโหลด รอสีเขียวเต็ม แล้วก็โหลดอะไรไม่รู้ รอไป ค่อนข้างนานนะครับ พูดทำไมว่าแป๊บเดียว นานแล้วกัน ผมถือว่านานนะ รอไป <laughs> รอมัน ปุ๊บปุ๊บตุ๊บตุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยพอเรา import ไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาที่ อันนี้ มันก็จะมี DynamicBone ที่เราต้องลงนะ DynamicBone ใช่ไหม โป้ยไม่ใช่โป้ย Unity จัง Shader ที่มันบอกไอ ที่มันบอกให้ลงอ่ะไอเนี้ย UnityChanToon นะเราก็ลง อันนี้ก่อนก็ได้ DynamicBone ลงอะไรก่อนก็ได้แหละเอาจริงๆอ่ะ ก็ import ไฟล์ไป import ไฟล์UnityChang ก็ import ไฟล์ไป ไฟล์พวกนี้ มันน่าจะหาได้นะตามแบบ YouTube ตามลิงก์ต่างๆน่าจะหาได้ นะฮะ พวกโบนพวกเนี้ยน่าจะหาได้ แล้วก็ SDK ที่โหลดมาจากเว็บ VRChat อ่ะล่าสุดเลย ก็ import ไป อันไอพวกเนี้ย SDK นี้ต้องลงทุกรอบนะ ไอพวกนี้ด้วยพวก shader พวกโบนเนี่ย ต้องลงทุกรอบ ก็ ลงไป import ไป มันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้ ตึ๊ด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  นี่ขึ้นมาละ ก็รอมัน import ไป อันนี้คือ อัปโหลด Avatar นะครับเราจะไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่ ก็จะเป็นง่ายๆก็ลงเนี่ย import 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 ถ้าเรามีไฟล์อยู่แล้วนะ import ไปครบอะไรเงี้ยก็แบบ แต่เราต้องนึกด้วยว่าแบบ เฮ้ยต้องอย่าลืม ใช่ถ้าลืมอันใดอันหนึ่งเนี่ยมันก็จะแบบ พังอะไรเงี้ยจะ import ก็จะ build ไม่ได้หรือไม่ก็จะแบบ broken ก็คือ ตัวละครบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่เคยเหมือนกัน ก็อย่าลืมลงให้ครบนะครับก็จะแบบ ก็จะไม่มีปัญหาเนาะ ผมก็เป็นมือใหม่นะ แต่ก็แบบ หัดลง <laughs> ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับ import ไฟล์เสร็จปุ๊บ รอเขียวเต็มนะมันก็ค้าง มันจะดูดแรม หรือดูดอะไรสักอย่างนี่แหละที่ทำให้แบบ แหลกมากเวลาเราเล่นเกมอื่นแล้วเรา import ไฟล์อย่างเงี้ย จะแหลกมากๆเวลา import ไฟล์ไม่ควรเล่นเกมอื่นหรือว่าเล่นอะไรนะครับไม่ควรทำอะไรประมาณ ฟังเพลงได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ควรเล่นเกมมันจะแหลก ก็รอมัน import ไฟล์ไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค่อนข้างนานนะ SDK ใช่ SDK ไหมเนี่ย หรือว่าเป็นมายะ ช่างมันนะฮะ พอเราลงเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บ มานี่เลย ตรงไฟล์ที่มายะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอเค โอเค รอต่อไป <laughs> โอเค เสร็จละ นี่นะฮะ ก็จะมี SDK มาให้ แล้วก็ไฟล์นี้คือที่เราลงไว้ตอนแรกมายะใช่ไหม ก็คือตัวละครของมัน นี่ ตอนแรกมันจะเป็นสีชมพูอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเราลง shader เราลง shader ไอเนี้ย ไอ Unity จังอะมันก็จะมีแบบนี้ให้ นี่นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาก เพราะว่าเรายังทำอย่างอื่นไม่เป็นใช่ไหม เราก็กด unpack prefab ไป คลิกขวา unpack แล้วก็กด นี่ show ข้างบนนี้นะ show control panel ลากใส่ตรงนี้เลย จะได้แบบปรับได้ง่ายๆ แล้วก็ใส่ ID password ใส่ ID password ของ vrchat ไปนะฮะ ต้องเป็น password ID vrchat นะถึงจะแบบอัพได้ เนี่ยมาแล้วฮะ เมื่อกี้ มันดับไป ผมก็พูดจนจบเลย แล้วมันก็ดับไปนะครับ ซึม <laughs> ซึม ก็ถึงนี้ใช่ไหม build แล้วก็แบบ เช็ค polygon อ่ะ เท่านี้ 75,000นู่นนี่นั่น อะไรก็ว่าไปบางทีไม่ต้องมาเช็คมากหรอกฮะ ดูแค่ polygon ก็พอละ ตอนแรกนะ ก็ build test ก็คือเป็นการ build แบบ build ส่วนตัว ลองมาให้ดู build test ก็คือ build อย่างนี้นะฮะ เป็น build ที่ ให้เราดูคนเดียว คนอื่นดูไม่ได้ เอาไว้แบบเช็คว่า เราอัปโหลดมาแล้วมันพังหรือเปล่า มีตรงไหนผิดพลาดหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะครับ ก็ เราก็ไป build public กด build ไป กดไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรเนาะ เรามาจาก ตัวไฟล์ของมันอยู่แล้ว ถ้ามันพังก็น่าจะเป็นที่ avatar เนาะ โอเค อัปโหลดไป build รอไปนะครับ ค่อนข้างนานนะตอน build เนี่ย แต่ว่าอันนี้ผมน่าจะเคย build ไปแล้วรอบหนึ่งมันก็เลย เร็วนะฮะ นี่ก็เขียนชื่อ avatar name อันนี้คือ avatar เรานะครับ แล้วก็ description ก็คือคำอธิบาย avatar นะ ก็ เขียนมาอะไรก็ได้ ผมเป็น test test อันนี้ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ปล่อยมันไป ส่วนอันนี้ private ก็คือ แบบส่วนตัวนะครับ เป็นแบบ คนอื่นก๊อป avatar เราไม่ได้ โคลนไม่ได้นะฮะ ส่วน public ก็คือโคลนได้ คนอื่นโคลนได้ เราสามารถเปิดโคลนให้คนอื่นโคลนได้ แต่ถ้าเป็น private ถึงเราจะเปิดโคลน คนอื่นก็จะโคลนไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็กดติ๊กตรงนี้ อัปโหลดเลย นะฮะ อัปโหลดเลย พออัปโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ ผมกด cancel มาแล้วกัน พออัปโหลดเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะ นี่ก็จะขึ้นตรงนี้ personal avatar list นะครับ ก็จะเปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยนไปเป็น avatar ที่เราอัปโหลดไว้ ที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ ก็คลิปนี้มีแค่นี้สั้นๆ อัปโหลด avatar ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตาม <laughs> นะฮะ ก็อาจจะมีทำหลายๆอย่างขึ้นมานะ อันนี้กระโปรงมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ก็ช่างมัน นะครับ ก็ นั่นแหละ ติดตามด้วย ขอบคุณครับ ปิดคลิป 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 ปิดคลิป